สวัสดีค่ะ นาราจาก Nara LoveRise นะคะ นาราจะมาสาธิตนะคะ วิธีการหาลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ โดยใช้ www.astrosofa.com ซึ่งนาราจะแปะลิงก์ในการหาลัคนาให้นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พอเพื่อนๆคลิกที่คลิปที่นาราแปะลิงก์ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆจะเจอหน้าต่างนี้ที่เขียนว่า calculate your rising sign นะคะ ascendant natal birth chart นะคะ โอเค เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวนารา refresh นิดนึง โอเค พอเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อนๆจะเจอช่องที่เขียนว่า calculate your rising sign นะคะ เราก็ใส่ชื่อได้เลยนะคะ เช่นนารา นาราก็ใส่ของนาราไปเนาะ นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิด ซึ่งปีเกิดของเราจะใช้เป็นปีคริสตศักราชนะคะ เช่นนาราเกิดนะคะ กุมภานะคะ วันที่ 14 นะคะ 1990 นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ time of birth ซึ่งใบนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ จะต้องตรงกับใบเกิดเนาะ ส่วนนี้จะต้องเป็นเวลาที่ตรงกับใบเกิดนะคะ เช่น นาราเกิดตอนเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเที่ยงคืนก็จะเป็นนะคะ เที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวนะ เที่ยงคืนมันอันนี้สิ 00 เอาใหม่ดีกว่า ให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าเที่ยงคืนมันจะต้องเป็น เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มี 00 ล่ะ นี่ค่ะ 12 AM ถ้าเป็นเที่ยงคืนมันจะเป็น AM ถ้าเป็นช่วงเช้าสังเกตเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะสังเกตไหมคะว่ามันจะเป็น AM เนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่ง AM เห็นไหมคะตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงไปเรื่อยๆ จนถึงเที่ยง พอเที่ยงปุ๊บจะเป็น PM ก็คือช่วงบ่ายทันที เพราะฉะนั้น PM คือช่วงบ่ายนะคะ ก็จะวนไปจนถึง5ทุ่มนะคะ59 นาทีนะคะ ก็จะเป็นเที่ยงคืนมันก็จะวนแบบนี้เนาะ สมมุติว่านาราเกิดตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ นาราก็ใส่นะคะ 12 AM แล้วก็ 30 นาทีนะคะ นี่ นาราเกิดที่ประเทศไทย นาราจะใส่ตรงนี้นะ ไทยแลนด์ และจังหวัดที่เกิดนารา สมมตินะคะ นาราเกิดกรุงเทพ นาราก็จะใส่แบงคอกเนี่ย มันก็ขึ้นมาให้เลือกอัตโนมัติ เราก็เลือกอัตโนมัติได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเซฟหรือไม่เซฟก็ได้นะคะ อย่างนาราไม่เซฟเนาะ นาราก็กด calculate ได้เลย โอเค พอกด calculate แล้วนะคะ มันจะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า Scorpio Ascendant คือลัคนาราศีนะไอ้ลัคนาพิจิกนะคะ Scorpio คือพิจิกนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ Astro Profile นะคะ คุณจะเจอข้อมูลที่เราได้กดไปเมื่อกี้มันก็จะคำนวณมาให้นะคะ Zodiac Sign ก็คือราศีนาราเกิดราศีกุมนะคะ อยู่ที่นะคะ 24 องศาเนาะ House ก็คือเรือนอยู่เรือนที่ 4 นะคะ House 4 คือราศีที่ 4 นั่นแหละ อยู่ในเรือนที่ 4 โอเค ต่อไป Ascendant หรือ Rising Sign ตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่า Ascendant หรือ Rising Sign อันนี้แหละคือลัคนาของเราคือบรรทัดที่ 2 มันเขียนว่า Scorpio ที่ 24 องศา แสดงว่านารานะคะ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะ นาราลัคนานะคะ พิจิก ราศีกุม เห็นไหมคะ Zodiac Sign คือราศีลัคนาพิจิก เพราะฉะนั้นเวลาดูดวงเราจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ ต่อไปดาวจันทร์คืออะไร นี่ที่เขียนว่า Moon ดาวจันทร์เอาไว้ดูในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกโชคชะตาวาสนาหรือในช่วงนั้นๆ อารมณ์เราเป็นยังไงนะคะ ซึ่งดาวจันทร์มันเป็นดาวที่เดินเร็ว 2 วันครึ่งก็เดินหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาไว้ดูดาวจรวันต่อวันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะดาวจันทร์ของนารานะคะยังหมายถึงบ้านด้วยนะ ดาวจันทร์หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยนะคะในดวงชายหมายถึงภรรยา ในดวงหญิงหมายถึงแม่นะคะเนาะก็คือลิบ้านะคะก็คือราศีตุลอยู่ในเรือนที่ 11 นะคะที่ 10 องศา ต่อไปดาวสำคัญสำคัญที่นาราอยากจะให้จำอีกก็คือวีนัสนะคะที่มันเขียนว่าวีนัสก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ของนาราอยู่ในมังกรเรือนที่ 2 นะคะที่ 21 องศา 30 ลิบดาเห็นไหมองศาสำคัญมากนะทุกคนนะคะวีนัสคือดาวศุกร์เอาไว้ดูเรื่องอะไร เอาไว้ดูเรื่องความรักนะคะความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินซึ่งเป็นเงินสดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาดูดวงในช่องของนาราก็จะดูดาวอาทิตย์คือราศีนะคะลัคนา ดาวจันทร์และก็ดาวศุกร์เป็นหลักจ้านะยังไงก็ลองไปคลิกทำตามกันดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ